สวัสดีครับ วันนี้เราจะมาหา ไม้ข้าวหลามกัน ไม้ข้าวหลามดอย ที่เชียงใหม่นะครับ เดี๋ยวเราลองหาดู จะเจอไม่เจอไม่รู้ครับ เดี๋ยวเอาไปเผาข้าวหลามกัน อีกคนเดินขึ้นไปละนั่นมือตัด ตัดไม้ เหนื่อยเหมือนกันครับ ขึ้นดอย เอาไปไม่เยอะครับสักกระสอบหนึ่ง เอาไปพอเผา ตอนเผาอาจจะไม่ได้ถ่ายวิดีโอให้ดูนะครับ นี่ครับเจอแล้ว เจอสอง สองลำแล้วครับ นี่ครับ ไม่ต้องเอาใหญ่ กำลังสวย แต่มันยาวครับอันนี้ เป็นไม้ไผ่ไม้ดอยครับ อันนั้นกำลังตัดอีก มีป่ะ ลองตัดอีกครับ ได้อีกอันแล้วครับ ใส่เสื้อเบอร์เจ็ดอะ เหนื่อย ไม่ได้ขึ้นดอยนานแล้วครับ ได้อีกกระบอกละอีก อีกลำละ เดี๋ยวก็เต็มกระสอบครับแป๊บเดียว ไม้ไผ่เยอะครับ เดี๋ยวจะให้ดูบรรยากาศรอบๆ มีแต่ป่า ถ้าคนไม่เคยมานี่หลงครับ เดี๋ยวจะสอบแล้วครับ ได้อีกแล้วครับ สามสี่ สามสี่ลำละ เล่มยาวครับ ลำนั่นก็ได้หลายอันครับ ลากมัน อันนี้คนพามาตัด เสื้อส้ม หมายเลขเจ็ด คนพื้นที่ครับ นี่ครับกำลังจะตัดแบ่งแบ่งเป็นกระบอกกระบอกครับ
ที่นี่เอากะ
นี่แมวมันเล็ก
บางลำเนาะ
ดูฝีมือการตัด เล็งก่อน <laughs> มีคม ตัว โยนโยนโยนมานี่ นี่ครับ ไม้อ่อน กระบอกยาวครับ ยาวมากเลย ทิ้งไว้นี่ก่อน ตัดอีก ได้มาสาม สามเล่มครับ แล้วมีข้างล่างอีกข้างล่างอีกอันหนึ่ง เดี๋ยวแป๊บนึงครับขอเวลาตัดหน่อย ครับตอนนี้ก็ได้เกือบเต็มกระสอบละ กำลังจะกลับกันละเดี๋ยวจะไปเอาข้างหน้าอีกหน่อยหนึ่ง เดี๋ยวก็เดินทางมาลำบากหน่อยยุงก็เยอะครับ ยุงเยอะในป่า เดี๋ยววันหลัง ถ้าถึงหน้ามันเดี๋ยวจะพาพามาหาหนอนไม้ไผ่อีกทีนะครับเคยมาหาป่านี่นะดอยนี่แหละครับ ได้หนอนไม้ไผ่ เดี๋ยวเดี๋ยว ทางมันเดินยากครับ นี่ครับ ได้มาหลายบอกละ แค่นี้ก็พอกินแล้ว ไม่ได้ทำขาย ทำกิน เดี๋ยวกำลังตัดอีก เล่มสองเล่มครับ ลำสองลำ ให้มันเต็มๆกระสอบ เอาไปฝาก คน ฝากคนทางนู้นด้วยครับ นี่ครับไม้ข้าวหลามได้มาเยอะแล้วครับขอบคุณมากครับผมที่รับชมและติดตามจนจบขอบคุณครับ